วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับการทำใบทุเรียนชุดที่ 1 ผ่านไป วันนี้ผมก็มาใส่ปุ๋ยทางดินกันนะ ในช่วงระยะที่ใบชุดที่ 2กำลังปลีออกมาแบบนี้ ใบชุดที่ 2กำลังปลีออกมาแบบนี้ครับ แล้วก็ใบชุดที่ 1 ก็เริ่มเก๋แล้วนะ หรือว่า เข้าไปสลัดติดเก๋นะช่วงนี้นะครับ ปีนี้ใบมา เร็วกว่าปกตินะ ปกติใบชุดที่ 1เขาก็จะเกตตันก่อนนะ แล้วก็ใบชุดที่ 2 ก็จะปลีขึ้นมา แต่ปีนี้ฝนเยอะนะครับ ใบชุดที่ 1 บางต้นก็ ไม่ได้เกดีนะ ใบ คู่หลังๆเนี่ยเขาจะเริ่มเกแล้ว แต่ใบสุดท้ายนะครับ ยังไม่ทันเกเท่าไหร่ทีก็ มีปลีมาแล้วนะ ใบชุดที่ 2 นับจากที่ผมใส่ปุ๋ย ทางดินนะครับ ใบชุดที่ 1 ช่วงเพสลาดหรือว่าช่วงใบกลางเนี่ยมา 20 วันก็มาครบรอบพอดีนะ วันนี้ผมจะมาใส่ปุ๋ยชุดใบชุดที่ 2 นะครับ ช่วงใบปลิแบบนี้ ปุ๋ยที่ผมใส่ก็จะเป็นกาโซนี่นะ กาโซนี่ 16 เสมอนะครับ ผมจะใส่อัตรา1 ต่อ 1 นะ ผสมกับปุ๋ยอินทรีย์ อันนี้ก็จะเป็นขี้ไก่อัดเม็ดนะ ผมจะใส่ 1 กิโล แล้วก็ปุ๋ยเคมีกาโซนี่ สูตรเสมอนะครับ 1 กิโล ก็อันนี้ก็จะได้ 8 1 8 8 2 16 ก็จะได้บวกกันนะครับ เป็นอินทรีย์เคมี 888 นะครับ ทำไมผมถึงใส่แบบนี้ ผมชอบเอาอันนี้นะครับ เอาปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยพามาบวกกับเคมี เพราะว่าในตัวอินทรีย์นะครับเขาจะมีธาตุอาหารครบเลย ไม่ว่าจะเป็นจุลธาตุมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองมีครบนะครับ แต่เขาจะมีแค่นิดหน่อยเอง เมื่อพาไปแยกแล้วก็จะได้เป็น 0.1 0.02 0.03 ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ละตัว ดังนั้นนะครับผมเลยเอามาบวกกับสูตรเสมอนะ ก็ตามที่ท้องตลาดก็ทำขายกันนะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร 555 ที่ผมใส่ไปรอบก่อนนะครับ แต่ถ้าใครมี อินทรีย์วัตถุอยู่แล้วนะ อย่างเช่นเป็นใบไม้แบบนี้นะครับ ก็ใส่แต่เคมีก็ได้นะ แต่สำหรับผมก็มีปุ๋ยอินทรีย์อยู่แล้วนะครับ ที่เหลืออยู่เป็นขี้ไก่อัดเม็ด ผมก็เอามาบวกกับตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูนะ ว่าใบชุดที่ 1 ของผมได้ประมาณไหน หลังจากที่พ่นทางใบไปด้วยคุมแมลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ ใส่ทางดินตามระยะนะครับ ตามโปรแกรมที่วางไว้ ก็จะได้ประมาณนี้เลย นี่คือใบชุดที่ 1 นะครับของผม ก็ พอใจนะ ก็มีใบบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ สามารถสังเคราะห์แสงได้อยู่ ต้นนี้นะครับลงสารเยอะเกินไปก็มีอาการยอดไม่เตะนะผมได้ทำการฟื้นต้นไปนะครับผมได้ทำการ ตัดแต่งกิ่งเพื่อลดภาระของรากเขานะ ให้รากเขา ได้เลี้ยงต้นเลี้ยงใบ ง่ายๆหน่อยนะก็ลดภาระก็มีการเตะแขนงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็มีโอกาสรอดเยอะเลย ของผมหลายต้นนะที่ผมได้ทดลองไว้ผมลงสาร เยอะเลย จุดประสงค์ของผมก็คือผมอยากรู้นะครับว่าถ้าเกิด ลงสารเพคโคเยอะเกินไปเนี่ยแล้วต้นมีอาการทรุดโทรมหรือว่ายอดไม่เตะผมจะเอาอยู่ไหมนะเพราะว่าผม เพิ่งจะทำสารครั้งแรกนะครับ ผมจะได้เก็บข้อมูลแล้วก็ นำไป คิดอีกทีหนึ่งว่าปีต่อไปเนี่ยผมจะลงสารประมาณไหน สำหรับปีที่แล้วผมก็ลงไป 500 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ แล้วก็ ต้นที่ดูทรุดโทรมแบบนี้นะผมได้ทำการฉีดแล้วฉีดอีกฉีดแล้วฉีดอีกนะผมต้องการให้เขา overdose นะคือให้สารไปเยอะๆเลยจะได้มีอาการทรุดโทรมนะครับไม่กี่ต้นนะที่ผมได้ทำการทดลองไว้แล้วก็ผมจะดูว่าผมสามารถฟื้นฟูเขาได้ไหมถ้าเกิดต้นพวกนี้ตายนะครับการลงสารครั้งต่อไปผมก็500เหมือนเดิมนะแต่ก็จะไม่ฉีดเยอะเกินไปนะครับ แต่ถ้าเกิดต้นพวกนี้รอดนะครับปีต่อๆไปผมก็จะเปลี่ยนเป็น800 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนะซึ่งผลที่ได้ก็คือผมสามารถ ฟื้นฟูต้นเขาได้นะครับ จะให้สังเกตดูว่าก่อนหน้านี้นะครับยอดเขาไม่เตะเลยแต่ตอนนี้ ยอดมาแล้วเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นไฟท็อปด้วยนะ ทำการฝังเข็มไป ก็แห้งแล้วนะครับ อันนี้มีโอกาสรอดเยอะเลยนะต้นนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูยอดด้านบนนะครับ นี่ยอดมาเต็มแล้วนะครับต้นนี้ก็หายห่วงแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูอีกต้นหนึ่งนะที่ อาการไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เดี๋ยวก็ สามารถ ฟื้นต้นกลับมาได้นะ อยู่ฝั่งโน้นเลยนะเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับผมไม่แน่ใจว่าผมได้ลงคลิปไปแล้วยังนะ ที่ต้นนี้มีอาการข้อสั้นๆนะครับคือ แต่ยอดไม่ออกเลยก็ทำการฟื้นฟูต้นไปก็ กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะ ทั้งที่ระบบรากเขานะครับเสียหายเกิน 50% นะดูนะครับรากพวกนี้คือเสียหายหมดเลยนะไฟท็อปลงต้น เป็นเน่าคอดินแล้วก็ไฟท็อปลามขึ้นมาบนต้นด้วย ก็ทำการฝังเข็มไปนะครับ ฝังเข็มผมก็ใช้เป็น กรดฟอสฟอริกนะครับจะใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะแต่สำหรับของผมนะครับผมใช้เป็น ยี่ห้อ ชื่อทางการค้านะครับเป็นโพลีอาฟอร์ดนะ ยอดก็มาเต็มเลยนะครับ ถ้าเกิดเราลงสารไปแล้วก็ต้นมีอาการแบบนี้นะ ต้นมีอาการยอดไม่เตะ ถ้าเกิดเราสามารถทำให้เขาเตะยอดได้นะครับ คือหายห่วงเลย คือต้นเราไม่ตายแน่นอน เหมือนต้นนี้เห็นไหมครับ อันนี้ยอดก็มาเต็มต้นเลย สรุปการทำใบชุดที่1ก็ ผมแต่งกิ่ง ช้าเกินไปนะ ถ้าจะให้ดีก็แต่งกิ่งทำยังไงก็ได้นะครับทั้งสวนคือ ไม่เกิน1อาทิตย์ต้องเสร็จทั้งสวนนะแต่ของผมก็เกินอาทิตย์ก็ 2-3 อาทิตย์เลย ซึ่งผลที่ได้ก็คือช่วงที่เราแต่งก่อนฝั่งนู้นนะเข้าใบเกแล้วแต่ช่วงนี้ก็ยังเป็นเพสลาติดอ่อนอยู่จะทำให้ใบของเราไม่พร้อมกันเวลาเราจะงดน้ำหรือว่าเลี่ยดอกนะครับช่วงที่จะเลี่ยดอกเนี่ย ไม่สามารถเลี่ยได้ให้มาพร้อมกันทั้งสวนนะก็ต้องหาวิธีแก้เอา ก็ทำการดึงใบนะครับชุดที่2ให้มาพร้อมกัน ผมวางแผนไว้ว่าการดึงใบชุดที่2เนี่ยผมก็จะใช้เป็นการ เอาแขนงออกนะเพื่อกระตุ้นให้ ยอดของเขามาพร้อมกันทั้งสวน เดี๋ยวก็จะลงให้ดูอีกนะครับว่าผลที่ได้เป็นยังไงวันนี้ก็มาถ่ายให้ดูเรื่อง การ เดินปุ๋ยทางดินนะครับใบชุดที่2ช่วงใบปลี อ๋ออัตราที่ผมใส่นะครับผมก็จะใส่เป็น1กิโลนะเมื่อผสมกันแล้วนะครับ16 16สูตรเสมอนะกาโซนี่บวก ปุ๋ยอินทรีย์1กิโลต่อ1กิโลนะครับบวกกันแล้วก็ได้มาก็ใส่ ในอัตรา1กิโลต่อ1พุ่มนะครับของผมปลูกเป็นกลุ่ม3ต้น สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมทำอะไรอีกนะครับรอบต่อไป ผมก็จะมาถ่ายให้ดู ที่สำคัญนะครับย้ำเลยว่าเมื่อเราใส่ปุ๋ยไปแล้วได้ยอดมาแล้วนะครับ ให้รักษายอดได้ดีนะก็อย่าลืมพ่นยา กำจัดแมลงไปด้วยนะครับ เดี๋ยวพอใบปลีมาแล้วก็เข้าช่วงใบดาบเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องเพลี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งว่าควรจะระวังเพลี้ยตัวไหนบ้างมียาอะไรบ้างแล้วก็ช่วงใบกลางเนี่ย เราจะเติมอะไรกันอีกบ้างนะครับทางใบ ก็ติดตามไว้นะหรือว่าคอมเมนต์เอาไว้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบคอมเมนต์นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ตอบเลยนะก็ งานเยอะมากเลย เดี๋ยวยังไงถ้าผมว่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะที่ติดตามเข้ากันมาทำให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปใส่ปุ๋ยก่อนนะครับ